สวัสดีค่ะทุกคน เราจะมาทำละครสั้นเรื่อง เป็นลูกเจ้าของธุรกิจหมื่นล้านกันนะคะถ้างั้นไปเริ่มดูกันเลย บ๊ายบาย
ก็ไม่รู้จักซื้อจังไปเลย เนี่ยเอาไหนราคาเวลานั้นแก้ตุ่มแก้ไอเอาอะไรทาล่ะ
พ่อหนูอยากได้ กระเป๋าอ่ะหนูลืมกระเป๋ามาที่บ้านนะหนูขอนะหนูขอ
ยาหม่องทายมันก็
ลูกโทรมาบอกว่าจะเอากระเป๋าโอเคเอารถไหนไปดีนะรถนี้ดีกว่า แต่มันบอกว่ามันจะไปอยู่จากบ้านก็เลยไม่เหลือรถก่อนโอ้โห จะ งานจะป่วย ไม่รู้ใครจะตอบภารกิจได้อ่ะ ไม่รู้ว่ากี่โมง เราโอเคไหมเนี่ย ก็ได้จริงด้วย 1 นาทีเองนะ
แต่ว่าค่ะไป
งั้นเอารถนี้สิ ธุรกิจหมื่นล้านนี่นะ โอ้ยเจ็บแผลด้วยโอ้ยเมื่ออะไรถึงอะไรกันนะ ลูกนะเนี่ยลูก น่าจะมาสอนแล้วมั้ง
บอกว่า
ลูกพ่อไม่แล้วพ่อกลับก่อนนะ โอ้ยพ่อกลับก่อนนะ เฮ้ยนั่นไงกระเป๋าที่พ่อเอามาให้ เฮ้ยอยากมาของฟรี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  อะไรกูจะมานะ โอ้ยมาถึงบ้านสักเธอเข้าไปอาบน้ำดีกว่า โอ้ยอาบน้ำ อาบน้ำตับผมโอเคเสร็จแล้ว
อย่านั่นใหญ่
ใส่ชุด ไปหมายบุกทำงานกัน พ่อมานี่เร็วลูก มาเร็วแล้วถึงได้เวลาไปทำงานกันแล้วนะ โอ้ยมา โอ้ยพ่ออย่าเห่าสิ
อาเป็นฟองมาราธอนมั้ง
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยทำงานพักกินข้าวก่อน กินข้าวหน่อยดีกว่า งำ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 โอ้ โอ้อยากกินอะไรหรอ ของผมไม่กินเอา เอางั้นกินเสร็จแล้วอ่ะโบมานี่แล้วโบ เอางั้นไปก่อนนะโบโอ้ยโอ้ยอยู่ใกล้ๆนี่เอง โอ้ยต้องไปหาเจ้าของด้วยเราเป็นเจ้าของ สวัสดีลูกน้อง วันนี้เป็นยังไงบ้าง มีคนเข้ามาไม่เคยทำงานเลยครับ โอ้ ถ้าฉันมาช่วยคนนี้แล้วกันที่ฉันประจำอยู่ตรงนี้ ฉันไปหาหมาโบ้ดีกว่า หมาโบ้อยู่ไหนนะ ได้น้องหมาโบ้มาแล้วเย่เย่เอาไปเล่นที่ห้องดีกว่า เราเป็นลูกหมา เอ้าเด็กหญิงโบกัสจะไปไหนน่ะเอาอะไรเข้ามาในห้องอ่ะ คือหมาเอาหมาเข้ามาค่ะ จะเอาเข้ามาทำไมครูสั่งห้ามเอาสัตว์เข้ามาไงแอบเป็นลูกเจ้าของบริษัทนะคะ ก็ได้ ตั้งใจเรียนกว่า 1 นาทีผ่านไป ในที่สุดก็เลิกเรียนสักที เดินไปดีกว่า พ่อก็เลิกกี่โมงก็ไม่รู้ ก็ไปเจอโบ้มานี่แหละ เอามานั่งเล่นดีกว่า เอา เย่ แล้วก่อนนะโบ้ จะไปอาบน้ำ ได้เวลาอาบน้ำแล้ว ลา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  ขี้เสร็จแล้วไปโรงเรียนดีกว่า เจ้าบ้าฉันนั่งเล่นด้วย น่าเล่นจัง ว้าวว้าว ว้าวว้าว กาจะไหนกำลังไง เป็นยังไง ไฮเจ้าบอฉันขอไปนอนก่อนนะ อ้าวเจ้าบออยู่ไหนอ่ะ งั้นฉันขอออกกำลังกาย เล็บเจิมเอ๊ะ แก้ม จ้าจ้า จ้า ต่อไปเล่นคอมดีกว่า ยิงยิงสิยิงยิงมันยิง ยิงมันเด้ยิงมันเด้ยิงใครใช้ยิงใครใช้ไปยิงตรงนั้นยิงมันสิ ยิงมันยิงมันยิงมัน ยิงมัน เสร็จแล้ว นอนดีกว่า มานี่ด้วยกันนะ กาแฟยำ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 กาแฟยำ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  กาแฟยำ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 กาแฟยำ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  กลับบ้านไปหาลูกดีกว่าวันนี้ลูกจะเลิกเรียนแล้วนะ กลับมาถึงแล้ว เร็ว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  เวลามาหาลูกแล้ว ลูก เอาหลับแล้ว น้ำก่อนแล้วกัน ค่อยไปใส่ก็ได้ โอ้ย หลับ ชุดนี้แหละเหมาะกับเรา ใส่หมวกด้วย โคตรเหมาะเลย ออกซะ ยำ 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 จบกันแล้วนะคะทุกคน ลืมเปิดแต่ไอเฮีย ลืม ลืม ลืม